ครับอันนี้คือด้านประตูโค้งด้านหน้าวัดเนาะครับเนาะก็ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ครับอ่าเพิ่งสิขึ้นอิหยังเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยัง อ่าปรับปรุงอีกอยู่นะครับเนาะไปบัดนี้ อ่าบรรยากาศเท่ากับสิ ถ้าเบิ่งรอบๆวัดครับมาเบิ่งรอบๆวัดนะครับเนาะ เพิ่นอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่จอมปลวกครับ เออเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่จอมปลวกตรงใด เดี๋ยวพอไว้สิพายางเบิ่งเนาะ แล้วก็สิพายางเบิ่งประตูโค้งด้านหลังนะครับเด้อเพิ่นเอาพระขึ้นเมื่อวานนี่ครับ เออเพิ่นพระขึ้นเมื่อวานนี่ ครับไปไปเบิ่งครับ คือเพิ่นอาจารย์บอกว่าตัวเลขมาจากหลายทีเด้อครับเด้อ แต่ว่าของวัดจุมจุมศรีนี่เออของวัดใดกุดแฮนี่ครับ สิมี โอ้พอไหวก็ลืมนะเอาเดี๋ยว เดี๋ยวฟังถ้าฟังอีกครับ ให้ให้ ให้ที่จดไว้อยู่ครับลืมลืมลืมเดี๋ยวสิบอกอีกทีนึงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิลงเป็นตัวเลข ตัวเลขก็สิลงไว้ให้ตามที่อาจารย์คำคำอาจารย์เว้านะครับเด้อ อ่าเว้าคำใดพอไหวก็สิลงคำนั้นตามที่เพิ่นเว้าล่ะบ่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขเนาะครับเนาะ เอา พายางเบิ่งบรรยากาศครับ อ่าศาลาหลังนี้ก็มุ่งแล้วนะครับเด้อ มุ่งแล้วเรียบร้อยแล้วศาลาปฏิบัติธรรมหลังนี้เนาะคือคือเป็นที่ อ่าก็จอม นั่นไว้บ่ครับพอไว้ก็บ่ฮู้กันเนาะครับเนาะถ้าว่าภายในเพิ่นบ่ได้เข้าไปเบิ่งเที่ย อ่าตรงมื้อนั้นมาบ่ทันได้ขึ้นโค้งนะครับมื้อนี้มาก็ขึ้นโค้งเรียบร้อยแล้วครับศาลากลางน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ แล้วก็ อ่าพระพุทธรูปที่เพิ่นนำมาขึ้นมื้อนั้นนะครับเด้อ อ่าเมื่อวานนี่ครับเนาะเพิ่นนำขึ้นเมื่อวานนี่ ที่ว่าเพิ่นที่ว่าสิเอาพระพุทธรูปขึ้นสู่ประตูโค้งนะครับประตูโค้ง อ่าเป็นพระพุทธรูปองค์น้อยนะครับเนาะเพราะว่าพอไว้ก็นึกว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่แต่ว่าเพิ่นก็ได้ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยว เอาไว้สิพาเข้าไปเบิ่ง สถานที่ต่างๆครับเนาะ อันนี้ก็ อ่าเป็น ที่เพิ่นมากราบไหว้กันเนาะครับเนาะ ของเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ครับอยู่ด้านในครับรูปเหมือนของหลวงปู่อ่าก็บ่ได้เบิ่งไปเบิ่งจะข้าวครับครับนี่นี่ครับเป็นรูปเหมือนของปู่เฮานะครับเนาะปู่ใหญ่เฮาที่ อ่าที่ประดิษฐานณแห่งนี้ครับนะ นะครับเด้อ อ่าส่วนเลขสามหาอยู่ในปากแขนี่ครับ เลขตัวนี้ยังพันออกนะครับเด้อ อ่าพอไว้ก็เลยเอามาให้เบิ่งนะครับเนาะเพื่อมันสิเป็นแนวทาง อาจจะเป็นตรงตรงกับเลขตัวใด แต่ยังบ่ฮู้ครับแต่ว่า คันทางเบิ่งจังหนึ่งคล้ายๆเจ็ดนี่แหละครับแต่ว่า คล้ายๆเจ็ดห้าแต่ว่าเบิ่งข้างนอกนี่มันสิเป็น อ่าสามสามห้านะครับเป็นสามห้า แต่ว่าเบิ่งเบิ่งอยู่ในกล่องมันสิเป็นคล้ายๆเจ็ดห้าแต่เบิ่งข้างนอกเป็นสามห้านะครับเด้อ เอาอันนี้ให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ที่ วัดกุดแฮครับวัดกุดแฮนะครับ ตามบรรยากาศครับบรรยากาศของ ทางวัดกุดแห่นะครับเนาะ พอไว้มาคนเดียวครับมื้อนี้มาผู้เดียว สำหรับช่องมีช่องพอไว้คนเดียวครับอยู่ที่กุดแห่มื้อนี้ครับเนาะช่องอื่นเพิ่นก็บ่มานะครับเพิ่น คือคือ คือสิมาบ่ทันฮอดคือจังไดก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันมาบ่ก็บ่เห็นเพิ่นมานะนะแต่ว่าพอไว้ก็สิไป ถามพ่อเปิดกลับไปหาปู่ชีปะขาวแป๊บนึงนะครับเนาะ